หนูดีมันด้วยจ้า
โอ๊ยโอ๊ยพี่ดี เนี่ยเราก็อยู่ในป่านี้มาตั้งนานแล้วนะ หาทางออกไม่ได้เลยอะ โอ๊ย ขุนเขา ขุนเขา หรือว่า เราสามคนน่ะ จะหลงอยู่ในป่านี้
มามิเราต้องหาที่พักก่อนแล้วแหละตอนนี้เหนื่อยมาก
ใช่แล้ว เนี่ยมันใกล้จะมืดแล้วด้วย เอ๊ะว่าแต่แถวนี้จะมีที่พักให้เราไหมเนี่ย
เฮ้ยมามีนี่ไง
อะไรเหรอพี่ดี
นั่นไงบ้าน
ขุนเขาทำไมอยู่ในป่ามีบ้านสีเขียวอยู่ด้วยอ่ะเฮ้ยป่ะถ้างั้นเราไปสำรวจดูดีกว่า เอ๊ะ
เปิดเลยไหม
ทำไมมีบ้านอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ หรือว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในป่า เฮ้ยพี่ดีมันมีเจอโต๊ะด้วย แสดงว่าต้องมีคนอยู่แน่นอน เดี๋ยวเราจะเรียกเขานะเด็กๆก๊อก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  เฮ้ย นั่นมันหมานี่ไม่ใช่คน เฮ้ยทำยังไงดี
เปิดไปเลย
จะมา เปิดเลยเหรอ ก๊อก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  มีใครอยู่ไหม เฮ้ย นี่มันใครเนี่ย
ฉันจะไปพาหาอาหาร
อะไรนะอย่าบอกนะว่านี่คือคนป่า
ฉันจะ ใช่
เฮ้ย
ตอนนี้เขามีมันไม้อยู่บนหัวด้วย
ไม่มีใบมันก็ต้องมีใบไม้สิขุนเขา
มัน
เพราะว่าเขาอยู่ในป่าน่ะขุนเขา
พวกนี้มันคือ จานประจำตัวฉัน
จาน ใบไม้นี่เหรอเป็นจานอุ้ย
ใช่
เนี่ยคุณคนป่ารู้ไหมพวกเราเนี่ยไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วนะดูสิท้องร้องใหญ่เลยอะใช่ไหมคุณเขา
เดี๋ยวจะพาไปหาอาหารเอง
เฮ้ย คุณคนป่ารู้วิธีหาอาหารเหรอ
ใช่
คุณคนป่าถ้างั้นน่ะพาพวกฉันน่ะไปหาอาหารป่าหน่อยได้ไหม
ได้
ตอนนี้หิวมากเลยอะดูสิ
หิวจนหาวเลย
เนี่ย ใช่เนี่ยใช่แล้วไงมึงง่วงนอนแล้วอะเดี๋ยวจะไม่หาอะไรไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันดึกแล้วใช่ไหม
ใช่
ป่ะคุณคนป่าพาไปหาหน่อยอุ้ยแถวนี้มีอะไรกินเนี่ย
เราต้องทำแบบนี้
เฮ้ยทำยังไง ทำยังไงอุ้ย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 คุณคนป่าผมหล่น ผมหล่น อุ้ยทำไมเราต้องกระโดดหาแบบนี้
เดี๋ยวสัตว์ป่ามันจะเห็นเรา
อุ้ยจริงเหรอเอาพี่ดีทั้งนั้นก็กระโดดมาเหมือนคุณคนป่าแล้ว เอาค่อยๆคานดีกว่าคุณคนป่าเดี๋ยวผมคุณคนป่าจะหลุดอีก เฮ้ย
กินแล้ว
เฮ้ยได้กินได้กินได้กินอะไร
กล้วย
เฮ้ย อะไรนะ
กล้วย
เฮ้ย พี่ดี จริงๆด้วยอุ้ยคุณคนป่าเจอกล้วยแล้วพี่ดีถ้างั้นพี่ดีเนี่ยเอากล้วยลงมาเลยเฮ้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 ยเอายังไงดีเอาอย่างนี้เหรอ อุ้ยอย่างนี้ได้ไหมเอาอย่างนี้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้องเอาแบบนี้ แบบนี้ครับเราต้องหมุน
เอาแบบไหน เอาน้ำหมุน
ได้แล้วได้แล้ว
เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเลย นี่ โอเค แล้วเราต้องทำยังไงอีกคุณคนป่าเราต้องไปหาอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรคุณคนป่า
กินแปลกๆ
กินแปลกๆเฮ้ย อุ้ยนี่มันไข่นกนี่นะ ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่
นี่มันไข่นกนี่นะแสดงว่าเราต้องเอาไปทอดใช่ไหมคุณคนป่า
ใช่
โอ้โห ลูกใหญ่ขนาดนี้กินเป็นเดือนเลยอะพี่ดี หมดหรือยังคุณคนป่า
ยัง
เจออะไรเจออะไร อุ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
แตงโม
โอ้โห ในป่ามีแตงโมกินด้วยอ่ะอุ้ยทำไมคุณคนป่าน่ะหาอาหารป่าเก่งจังเลย
พ่ออยู่มานานแล้ว
อยู่มานานแล้วเหรออุ้ยว่าแต่
เอาใส่ในนี้ก่อน
พี่ดีเราได้อาหารมาเยอะแยะเลยเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่มีน้ำเลยนะ
งั้นเราไปหาน้ำกันเถอะ
ใช่แล้วเราจะต้องไปหาน้ำเอ๊ว่าแต่น้ำหายได้ที่ไหนล่ะคุณคนป่า
ต้องรอให้ฝนตก
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ฝนจะตก
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงต้นไม้มันจะมีน้ำอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยเจอต้นนี้แล้วมันมีน้ำอยู่
อุ้ยต้นไหนเหรอคุณคนป่า
ต้นนี้
เฮ้ยมันมีน้ำจริงๆเหรอ มันจะมีน้ำได้ยังไงอุ้ยว่าแต่อุ้ยเหมือนจะเจอนะทุกคนเหมือนเราจะเจอน้ำจริงด้วยนี่ไงพี่ดี เฮ้ยมีน้ำจริงด้วยอ่ะถ้างั้นเราลองน้ำมาเลยนี่โอ้โหทำไมน้ำมันเยอะอย่างนี้อ่ะโอ้โห โอ้โห เราได้น้ำแล้วดูสิโอ้โหแสดงว่าเวลาคุณคนป่าน่ะอยู่ในป่าก็จะต้องทำแบบนี้ทุกๆวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย โชคดีมากนะเนี่ยพี่ดีที่เรามาเจอคุณคนป่าคนนี้
ใช่
ไปถ้างั้นน่ะหิวแล้วเราเข้ากระท่อมคุณคนป่าไปกินข้าวกันเลยดีกว่าพี่ดี
โอ้
โอ้โห ดูสิอาหารเยอะแยะมากเลยพี่ดี
ใช
มีกล้วยด้วยโอ้โหกินกล้วยก่อนเลยดีกว่าพี่ดี
่ โอเคค่ะ
คุณคนป่ากินไหม
กิน
เออ ไหนกินยังไงอะโอ
ก่อนเราต้องปอกเปลือกก่อนจะแล้วก็กินอย่างนี้เลยนี่ต้องกินแบบนี้
้ เอ้ยปอกเปลือกก่อนปอกเปลือกก่อนสิคุณคนป่าโอ้โห นี่
นี
ปอกเลยโอ้โห
่
โอ้โหของพี่ดีน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่
โอ้โหกินเลยพี่ดีกินเลยเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนี่ย หลงป่ามา2 วันแล้วเนี่ยเพิ่งได้กินอะไรนะโอ้โหโชคดีจริงๆโอ้โห หมดแล้วเหรอสงสัยจะหิวมากเลยพี่ดี แล้วเรากินอะไรต่อดีอ่ะเฮ้ย ใช่แล้วกินแตงโม โอ้โหกินแตงโมเลยพี่ดี
วิธีกินแตงโมไม่ใช่อย่างนั้น
กินยังไง
อุ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แต่เราต้องทำแบบนี้ก่อน
แล้วก็กาดอย่างนี้
เฮ้ย
แตกแล้ว
โอ้โห นี่แตงโมหรืออะไรทำไมหรือว่าลูกระเบิดเนี่ย
เหนียวมากแตงโมรุ่นอะไรอ่ะ
แตงโมป่าไงพี่ดีมันก็ต้องเหนียวแบบนี้แหละไหนมันเป็นยังไงอะหน้าตาพี่ดี ไหนลองกินดูสิ โอ้โห แตงโมมีไส้ด้วยรีบดูดไส้พี่ดีรีบดูดไส้
เราต้องเอาเปลือกแตงโม ลงแบบนี้ถึงจะไม่เปื้อนมือ
อ๋อใช่แล้วโอ้โหพี่ดีนี่กินไม่เป็นดูเปื้อนหมดเลยคนป่าบอกว่าต้องเอาลองแบบนี้
อร่อย
ท่าทางจะอร่อยมากเลยนะพี่ดีโอ้โห
ไม่เป็นไร
กินเลยครับกินเลยโอ้โห เป็นไงครับโอ้โหเปลือกกินทั้งเปลือกเลยเหรอ โอ้โหเป็นไงครับ อร่อยมาก โอ้โห นี่เมนูของเราเนี่ยไข่อะไรใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ยเฮ้ยมีไข่ตัวนี้มาอีกเหรอ
ใช่มันคือไข่สมอ
ไข่สมอโอ้โหไข่เล็กเหรอ
ใช่
ไข่จิ๋วโอ้โหเรียกไข่สมอเลยนะอันนี้ก็ต้องไข่บิ๊ก
อันนี้ไข่เบก
ไข่บิ๊กกันสิถ้างั้นน่ะเรามาตอกไข่เลยดีไหมอ๋อพี่ดีตอกไข่เลย
อันนี้วิ
เฮ้ย ดูสิ นี่มันไข่ดาวแล้วก็มีไข่ฮอทดอกด้วยอ่ะโอ้โหสงสัยนี่จะต้องเป็นไข่หายากจริงเลยนะเนี่ย ดูออกมาพร้อมเสร็จสรรพพร้อมกินเลยอ่ะใช่ไหมคุณคนป่า
ใช่แล้วก็มีซอสด้วย
เฮ้ยมีซอสด้วยถ้างั้นพี่ดีใส่ซอสลงไปเลย ใส่ลงไปโอ้โห ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย ใส่ทั้งสองอันเลยใส่ตัวนี้ด้วย
อันนี้น้อยนิดหนึ่งนะ
โอ้โห ดูกระทะร้อนมากเลยอะถ้างั้นน่ะเรากินได้แล้วนะเนี่ยทุกคน
โอเค เรามากินกันเลยตื่นเต้นนะ
กินเลยพี่ดีกินเลย เฮ้ย รอช้อนก่อนไหมคุณคนป่า
ใช่แตงโมครับเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยพี่ดีกินไข่แดงแล้วว่ะ
จับเลย
เป็นไงพี่ดี
เด้งมาก
โอ้โโอ้โหเป็นไงคุณคนป่า อร่อย
มันเด้งๆดึงๆเหนียวๆอ่ะ
เสียงกระทะแบบร้อนมากเลยอ่ะ อุ้ยต้องรีบกินแล้วล่ะพี่ดี อร่อยแบบนี้ต้องรีบๆกินเลย
เดี๋ยวมันจะหาย ใช่ไหม
โอ้กินทั้งกระทะเลยเนี่ย โอ้วันนี้ก็อิ่มเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ยพี่ดี
ใช่ค่ะ
โอ้เราโชคดีมากเลย เดินหลงป่ามา2 วันมาเจอคุณคนป่า พาเราไปหาอาหารในป่าได้กินอาหารแปลกๆใหม่ๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมพี่ดี
ใช่ค่ะ
อุ้ยพี่ดีเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องสงสัยวันนี้อ่ะฝนจะตกแล้วถ้างั้นน่ะวันนี้อ่ะ เราต้องอาศัยนอนกับคุณคนป่าแล้วแหละได้ไหมคะคุณคนป่า
ได้ครับ
โอ้ใจดีมากเลยอ่ะถ้างั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วนะเพื่อนๆก็อย่าเดินไปไหนคนเดียวตามลำพังนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหลงป่าเหมือนพี่ดีได้นะเหมือนในคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะและก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีและช่องขุนเขาทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกินนมเยอะๆกินผักเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
ไปพี่ดีฝนจะตกแล้วเข้าไปในกระท่อมเลยเร็ว